หนึ่งฤทัยเธอต้องได้รางวัลคุณพ่อดีเด่น
แค่โตนนะ
ทำไมมันยิ่งเข้าไปเข้าไปเนาะ
มันน้ำท่วม
ที่หลบน้ำมันมุดเข้าไปลึก
มันเหมือนถ้ำหลวงเลยตอนเนี้ย
มันก็หนีน้ำไงมันหนีจากข้างนอกเข้า
ใช้ประสาทสัมผัสล้วนๆเลย
ก็หายใจออกบน
เอามือกวาดหาเอาเถอะ
เอาแล้วนะครับ ด้วยพายุอิทธิพลของพายุคาเมกีนะครับน้ำมันท่วม หลุมที่น้องหมาอยู่นะคะทุกคน กำลังช่วยกู้ชีพน้องหมานะครับตอนนี้ช่วยมาได้แล้ว8ตัวเหลืออีก4ตัวนะครับตอนนี้คุณยุพานะครับ กับอนุวัฒน์เซิร์ฟรำนะครับกำลังดำเนินการช่วยชีวิตน้องหมานะครับ โอ้ย ขอให้รอดทุกตัวนะครับเหลืออีก4ตัว เอา ทีมแพทย์เตรียมดึงขาค่ะทีมแพทย์ ไหนหนึ่งส่งสัญญาณ ถ้าเจอหมาแล้วให้ดึงขาบอก
ได้แล้ว2ตัวโอเค
โอ้ยแล้ว2ตัวแล้ว น้องอ้อมก็เป็นทีมงานอีกคนนึงนะครับน้องอ้อมคะคุณยุพาค่ะดึงค่ะ โอ้ยได้ไหม มาหมอต้นรับ มาหมอต้นรับแล้ว เร็ว ไหนได้ไหม ไหนดึง มาเอาไปหมอต้นเร็ว โอ้ย จะเป็นลม จะเป็นลมแล้ว เอา นี้ได้ช่วยเหลือน้องหมาจากหลุมนะครับ10ตัวแล้วเหลืออีก2ตัวนะครับนี่ครับ รอดทุกตัวนะครับ10ตัว
เอ้า ไม่ให้ฝนไปใส่เธอ
ไปรายงานตัวเตรียมมาต่อเวร
อ๋อ
เอายังนี่
ไปเลย เดี๋ยวจะดึง
หนูดึงคนเดียวก็ได้เด้
นี่พี่ก็จะดึง
โอเคไปเธอสั่น แค่เตรียม
แขกมาอยู่ทางพี่
อะไรอีหยังเป็นอีเนี่ยชื่อว่าเจสัน
เธอมาดึงหนึ่งหรือไทยซอยกัน
ต้องดึงนาง นางออกมาไม่ได้
โอ้ยอยู่พี่อยู่พี่
เห็นบ่
เจอแล้วเจอแล้วมาบ้าน เจออีกแล้วค่ะ
หมอตัน
ข้ามาดึง
มา เห็นแล้วเห็นแล้วน่ะ
เจอ
สองตัวสองตัว
สองตัวจริงๆใกล้แล้วเร็ว
สองตัวเลย เห็นไหมมีไฟฉายมันมองเห็น
ใกล้แล้วสองตัวแล้ว
เอาแผลสิ ไหนอ๋อมา
ต้องมาดึงหนึ่งเลยค่ะ
ได้ยัง
โอ้ยสามีคะเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไหน เอาถ่ายคลิปไว้เอา อาจจะมาอะไรนะ มาเร็ว เบาเบา เดี๋ยว
เอาเลยเอาเลย
โอ๊ยโอ๊ยแม่
พี่ฟ้า เย้ อุ้ยตัวสีขาวอุ้ยเกือบอุ้ยน้องเกือบ
โอ๊ย สามีครับ ขอบคุณ บริษัทเมนนะครับ
จริงถ้าไม่มีไฟฉายไม่เห็นเลย
ถ้าไม่ได้ ใช่ค่ะขอบคุณไฟฉายจากบริษัทเมนมากๆค่ะ
ค่ะ
โอ้มันขึ้นไปข้างบน
โอ๊ย
อ๋อเออมันก็ฉลาดเนาะ
ให้พี่เติมหลานแน่โอ้โห
แต่ลูกๆ
โอ้
อยู่ไหน
ไอ้พ่อเนี่ย
ดิฉันเอา
ไอ้พ่อเขาอุ้มเนี่ย
มันเลียน้ำออก